ผิดแล้วพี่นะครับเหลืองก็ผิด
หนูไม่ว่า
ฮะ
แล้วนะครับ
มันผิดยังไงไฟเหลืองแค่เตือนให้หยุดมันยังไม่แดงถ้าแดงโอเคผมมามา
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปพบพนักงานสอบสวนเลยเนาะโอเคเนาะ
เอาก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีปัญหาไงก็แค่ไฟเหลือง
อ่า
ไฟยังไม่แดงถ้าแดงก็โอเคแดงก็คือให้หยุด
อ้าวอ้าวเอาไป
อันนี้แค่ไฟเหลือง
อ่า
อ้าว
อ่าลงมาพี่ลงมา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 
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ลงก็ได้
อ่าขอขอบัตรด้วยพี่บัตรบัตรด้วยนะครับขอใบขับขี่ด้วยนะขอใบขับขี่ด้วยครับ
แบบขี่ผมมีเดี๋ยวผมให้ลูกชายผมตามมาไปบ้านผมอยู่แค่ลงเกลือ
อ้าวโทรโทรตามมาเร็วโทรตามมาอ้าวอ้าว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวผมรอผมรอโทรตามมานะ
พ่อโทรศัพท์มาเดี๋ยวโทรตาม
อ่า ไม่เป็นไรไฟอะไรเมื่อกี้ผมผ่าไฟอะไรมา
อ่า อืม
พูดชัดๆดังๆขอชัดๆเลย
อ่า ไฟแดงครับพี่ไฟแดง
ไฟไฟเหลืองไม่แดงเลยคุณมีกล้องวงจรปิดดูไหมไปเปิดดู
อ่ามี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 ตำรวจผมอยู่โอเคอ่า
อ่าไปเปิดดูเลยว่าไฟอะไรไปเปิดดู
เปิดหนูไม่เถียงเสียค่าปรับ
เขียนไว้ก่อน
ไปเปิดดู
หนูยอมเสียหนูไม่เสียดาย
อ้าว
ไปเปิดดู
เงินแค่นั้น
อ่าจริงๆเปิดดูเลย
เงินแค่นั้นหนูไม่เสียดายหนูคนลงเกลือเนี่ย
ไปเปิดดูผมไม่เสียดายหรอก ครับผม ไฟใช้ไฟเหลืองแค่เตือนเป็นเตือนเข้าใจไฟเหลืองเตือน
ไม่รู้ ไฟเหลืองแค่เตือนอะ ถ้าว่าแดงอะหนูไม่มาอยู่แล้ว
มันยังไม่แดงมันยังไม่แดงถ้าแดงผมผ่ามาโอเค นี่ไฟเหลืองใช่ไหมผิดใช่ไหม
ถ้าผิดหนูไม่มีปัญหาหนูนั่งได้
เออไฟมันแค่เหลืองอ่ะ
มา
เออผมผ่าไฟอะไร พูดดังๆเลย
ถ้าพูดว่าหนูผิดหนูยอมเสียค่าปรับหนูไม่มีปัญหาหนูบอกเลยหนูคนลงเกลือ
เออ เออ ผ่าไฟอะไรพูดดังๆผมผ่าไฟอะไรพูดดังๆเลยเอา
หนูผ่านทุกวันที่นี่อ่ะ
ขอดังๆ ไฟอะไร อ่า
พูดมาเลยหนูไม่มีปัญหา
เออ
หนูยอมเสียค่าปรับมา
ไฟเหลืองก็ไฟเหลืองมันมันมีเหรอกฎหมายผ่าไฟเหลืองอ่ะ
อ่ามีไหมถ้ามีหนูไม่มีปัญหาหนูเสีย
มันมีไหมล่ะกฎหมายให้ผ่าไฟเหลืองไม่ให้ผ่าผ่าไฟเหลือง ฮะ ไหนชื่อเดี๋ยวจะ
ขอชื่อหน่อย
ชัดๆเออ
โรงพักนี้รู้จักแต่หมวดบัตรอย่างเดียวขอชื่อหน่อยอยู่โรงเกลือ
ข้อหาผ่าไฟเหลืองนี่อยากจะรู้เหมือนกัน กฎหมายมาตราไหน